เอาละครับวันนี้สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Pain AGrame นะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ตัวหลักอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็คือตัวมังก้าและเอต้านะครับวันนี้อาจจะมาไต่ rank กันต่อเดี๋ยวผมจะแนะนำขั้นตอนการเล่นมังก้านะครับสำหรับวันนี้ ซึ่งแน่นอนครับตัวละครมังก้าเนี่ยเป็นตัวละคร mage ที่เรียกได้ว่า ไม่มีซีซีเลยเอาตรงๆไม่มีซีซีอะไรทั้งสิ้นเลย ซึ่งจะเป็นตัวละครที่เสี่ยงมาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้เลือกมังก้ากันหรือเปล่าและผมจะอธิบายเพิ่มเติมเลยระหว่างการเล่นนะครับ ขอหน่อยแล้วกันนะเพื่อน ถ้านายให้เราเราจะประทับใจนายมากเลยอะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีผู้เล่นได้แก่คุณ ชื่ออะไรเอ่ย7ตัวนะครับ คุณมาเกรียน คุณซันเฮ อโลนซ่านะฮะโหอุ้ยเซต้าหลุดนะครับตานี้ เราน่าจะสบายละมีตัวแบกแล้วล่ะ โอเคครับเดี๋ยวกลับมาทีตอนเลือกทีมกันเสร็จเลยนะครับจะได้ไม่เบื่อโอเคไหมครับผม โอเคครับเดี๋ยวตัดเลยนะ เอาละครับก็จะเห็นได้ว่านะครับว่าเรามาดูทีมอีกฝ่ายนะก็จะเห็นได้ว่ามีลิกเตอร์นะครับมีเทรนแล้วก็มีกิลกอตนะครับหลักๆที่เป็นตัวฟูลเลือดเพราะฉะนั้นตานี้ต้องออกตัดเลือดอย่างแน่นอน ส่วนทีมเราเนี่ยก็จะมีเป็นมาลอดกับ โมทอสนะครับที่จะเป็นตัวเปิดหลักๆเลยแล้วที่เหลือก็จะเป็นตัวตาม damage ซึ่งตานี้ก็จะมีเซต้านะฮะที่ว่าน่าจะแบกได้แน่นอนเพราะว่าเป็นตัวที่ถือว่าหลุดแบนอยู่ ทีนี้ส่วนตัวคิดว่ายังไงส่วนตัวคิดว่าตานี้ก็ถือว่าเสียเปรียบอยู่ตรงที่ว่า อีกฝ่ายเป็นตัวฟรีๆหมดเลยแทบจะฟรีๆทุกตัว ยกเว้นกิลกอตส่วนที่เหลือนี่คืออันตรายหมดเลย เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็คือมังก้าเนี่ยไม่มีหนีอยู่แล้วไงเพราะงั้นแพ้ฟรีๆจัดๆเลย ไปๆมาๆตอนต้นเกมเนี่ยอาจจะโดนดักคิวตั้งแต่เริ่มเลย เพราะงั้นต้องทำใจไว้ก่อน
Welcome to Arena of Valor. Get ready.
เอาละครับสำหรับของชิ้นแรกที่ผมจะออกหลักๆเลยก็คือเป็นตัวรีมานานะครับถามว่าเหตุผลเพราะอะไรเพราะมังก้าเป็นตัวที่ใช้มานาเยอะมากครับ ตั้งแต่ต้นเกมก็จะมีปัญหาส่วนของที่ผมออกก็จะตามนี้เลยนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าจะเซตการตัดเลือดไว้อยู่แล้วแล้วก็ออก เกราะไว้ชิ้นหนึ่งเพื่อป้องกันตัวเองนะฮะเพราะเมื่อรู้ว่าหนีไม่ได้โอ้ยเริ่มต้นโอ้โหเดี๋ยว นี่แหละครับอย่างที่ทุกคนรู้ครับที่ผมบอก ธรรมดาของมังก้าฮะเริ่มต้นเกมจะโดนอย่างนี้ตลอด เพราะมันหนีไม่ได้ฮะ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นได้ว่าในบันทึกเนี่ยมังก้านี่ถือว่าจะเป็นตัวที่อ่อนเกือบสุดในเกมเลยนะใน damage เนี่ย แต่ว่าถามว่าหลักๆทำไมยังใช้อยู่เพราะ มันมีประโยชน์แอบแฝงอยู่หลายๆอย่างเดี๋ยวมาดูกัน มอทอสเติมแล้วฮะ ตอนนี้เรายังเวล1อยู่เรายังไม่มีฮิวนะ ประโยชน์หลักๆของมังก้าเลยคือท่าฮิวนี่แหละฮะผมบอกเลยว่ามันพลิกสถานการณ์ได้เยอะมาก แล้วก็อีกอย่างการเล่นมังก้าหลักๆเนี่ยนะครับก็คือ1ต้องรักษาระยะนะครับ แล้วก็พยายามดูเลนไว้เสมอ ว่าเลนล่างเลนบนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราควรจะเติมเลนไหน และเป็น mage ที่ต้องเดินเยอะนะฮะมังก้าเนี่ย แล้วก็หลักๆเลยก็คือต้องพยายามหลบ skill อีกฝ่ายให้ได้ ซึ่งส่วนตัวเนี่ย skill อิชานี้ถือว่าไกลกว่ามังก้ามากมังก้าเป็นตัวละครที่แบบ skill ใกล้มากอะ เพราะฉะนั้นจะมีปัญหาเยอะอุ้ยข้างบนเติมละ เราไปเสริมดีกว่า mage ก็ต้องเติมเข้าไป ต้องบอกเพื่อนไว้ก่อนว่าถอย แต่ไม่เป็นไรอีกฝ่ายไม่เบี้ยวสี่ที ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ดูก่อนเลือดน้อยมาก อุ้ยเวทเรามา ป่าเรามาป่าเรามาโอเคได้อยู่ได้อยู่สวย โอเค ถือว่า เป็นการ เอาแต้มคืนนะฮะจากที่ผมไปเสีย first blood ไว้ อย่างน้อยต้องเอาให้คุ้มหน่อย โอ้โหแม่นมาก เฮีย เนี่ยครับหลักๆพยายามเดินเลนบ่อยๆนะแต่ว่าอย่าเดินบ่อยเกินไปสงสาร offlane ฮะเพราะที่เขาต้องมาเคลียร์ให้เรา ซึ่งตานี้ถือว่าผมโชคดีนะที่ได้ offlane ดีๆเนี่ย เพราะพอผมขึ้นบนปุ๊บเขามาทันทีเลยอะ เพราะเขารู้งานมาก ต้องให้เครดิตกับคุณโมทอสเลย สุดจริงๆคนนี้ แล้วก็จะเห็นว่าหลักๆเลยพอออกรีมานาใช่ไหมผมก็จะออกรองเท้าต้านสถานะ ก็คือพยายามกันตัวเองอย่าให้เป็นตกเป็นเป้าหมายหรือว่าให้โดนแจกมากเกินไปโอ๊ยโอ๊ยติดเดี๋ยว นี่ต้องรีบไปช่วยต้องรีบไปช่วย โอเค เห็นไหมครับว่าเห็นไหมเราจะฮิวได้ตลอดเราฮิวเพื่อนได้เสมอเลย แล้วก็หลักๆเทคนิคนะเหมือนผมเนี่ย พอทำให้อีกฝ่ายติดพิษใช่ไหมผมจะเดินเข้าป้อมป้อมอ่ะจะทำการเล็งเราทันทีเพราะอีกฝ่ายติดพิษไง ทำให้ carry หรือว่าแท้งอะไรเนี่ยเข้าไปยิงอีกฝ่ายในป้อมได้ คุณคิวกดมา นี่ครับพยายามฮิวเพื่อนเรื่อยๆพยายามฮิวเพื่อนเรื่อยๆ เมื่อกี้คิวกดพลาดนะฮะแตกเต็ม5มัวแต่ ไล่มาหลอด ไม่ทันได้ดูเลือดตัวเอง เห็นไหม ป้อมจะตีเราทันทีเลย มันทำให้ carry สามารถยิงฟรีได้หนึ่งครั้ง เพราะงั้นพยายามใช้แบบนี้บ่อยๆ ว่าป้อมยิงครั้งแรกมันจะแรงครับ เอ๊ะ มันจะแรงน้อยกว่าแบบยังไงอะ มันจะแรงน้อยกว่าที่เรายืนนานๆฮะ ง่ายๆป้อมมันยิ่งตีมันยิ่งแรงครับ งั้นเราโดนหนึ่งครั้งเราเดินออกมาแล้วเราเข้าไปใหม่จะดีกว่า โอ้โหเหี้ยเราฮิวนานไม่ทันเราขอโทษ แล้วก็หลักๆมังก้าเลยนะฮะ มันเป็น mage ที่ว่าต้องมีความเป็น sup อยู่ระดับหนึ่งนะฮะ ก็คือหลักๆเลยคือต้องไปรับเพื่อนกลับมาฮะ เวลาเพื่อนบวกเสร็จก็ไปรับเพื่อนกลับมาไปฮิวเพื่อนอย่างเงี้ย หรือไปเติมก็ได้ แต่เติมไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ เพราะไม่ได้มีซีซีมากขนาดนั้น เพราะงั้นไปรับเพื่อนกลับดีกว่า
ป่ายังโหดเลย
ว่างๆก็ใช้ท่า2ฮะ เห็นว่าท่า2เนี่ยมันจะฮิวตัวเองแล้วก็ฮิวทีมเดียวกันด้วย โอ้ยลิกเตอร์ ลิกเตอร์ พยายามฮิวเพื่อนไปเรื่อยๆเห็นไหมฮะ ป้อมจะตีเราหนึ่งครั้งแล้วระหว่างที่ตีหนึ่งครั้งอะทุกคนก็จะปลอดภัยในป้อม ทุกคนก็เอาเต็มที่ได้เลย นี่คือข้อดีของมังก้าในส่วนตัวที่ผมมอง ก็คือล่อป้อมได้ อุ้ย เราจะฮิวมาหลอดทันไหมเนี่ย น่าจะไม่ทันละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเอาโซน่าคืนฮะ ส่วนตัวนะสำหรับอันติมังก้าเนี่ย จะแรงหรือไม่แรงเนี่ย อยู่ที่ stack บนหัวเลยนะ ถ้าเกิดอีกฝ่าย stack 5นี่คืออย่างน้อยโดนเป็นพันอะบอกเลย แรงมาก แต่นั่นแหละ stack กว่าจะเต็ม
Your team has destroyed a tower.
ตานี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ป่าก็เล่นโหดมากเลย ทุกคนเล่นเก่งมาก เราเหมือนมาโดนเขาแบกเลยเนี่ย นี่เราจะตีมังกรนะ มาทอดจะมาเป่า เทคนิคการตีมังกรก็เหมือนกับการเล่นป่าเลยครับ ก็คือต้องพยายามหลบ skill บ้าง แต่ถ้าเกิดหลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องคิดมาก เพราะว่ามันตัดการ full เลือด แต่เราไอ้นู้นอยู่แล้วไง เรา full เลือดตลอดอยู่แล้วไง มันก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก อุ้ยขอบใจมาทอส very good เลย นี่เห็นไหมเราเห็นมาหลอดเลือดน้อยแล้วก็ฮิวไปก่อน ฮิวทีละ200ถือว่าไม่เบานะฮะ ถือว่าแรงใช้ได้เลย ไอเซต้าอีกสักหน่อยไหม นี่ เวลาวางนี่อย่าพยายามอย่าวางตรงเป๊ะๆนะฮะ ให้พยายามวางดักไว้ มันจะมีผลต่ออีกฝ่ายมากกว่าเนี่ยฮะ ตอนนี้ชิป โอ้ย สวยละ สวยละ นี่ฮะ นี่คือก็เสียมังก้าเห็นไหมครับ เขาจะไม่มีซีซีในการหยุดใครเลย แฟดออกมาเห็นไหม นี่เราพยายามฟูลเลือดขึ้นกลับมา มันก็จะได้ผลอยู่แต่สุดท้ายเราก็ทำอะไรไม่ได้ นั่นไง โดนชัตดาวน์ไปเลย ไม่เป็นไรฮะ ปล่อยเขาไป ให้ดันป้อมให้ได้ก็พอ ได้เปล่า ได้เปล่า สุดยอดทุกคน โหดจัดๆ โดนใครไหมนะ ไม่โดน วาร์ปกลับละ
Your team has destroyed a tower.
โอ้โห ชุลมุนกันอยู่ได้ไหม ได้ไหม ตังเราก็น้อยเหลือเกิน เอาไป รีบเติมเกม รีบเติมเกม โอเคตัดเลือดเรียบร้อยแล้ว ทีนั่นก็จะดีขึ้น
Legendary!
นั่นๆๆเห็นไหมครับ โอเคโอเค รีบไปเติมเกมให้เพื่อนครับ ต้องรีบไปรับเพื่อนกลับเนี่ยเห็นไหม พยายามรับเพื่อนกลับให้ได้ฮะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นจริงๆ
An ally has been defeated.
เพราะว่าหลักๆมันเหมือนกับเอา mage ที่มี heal มาเล่นนะครับมันคล้ายๆกับมี sup 2ตัวในตาเนี่ย แต่ถามว่า damage เบาไหมก็ไม่ได้เบานะ แต่แค่ว่าใช้เวลาเยอะไปหน่อย เราขอ buff ได้เปล่านาย โอ้ยชุลมุนกันอยู่มั่วตัวกันแล้วครับ
จะเห็นได้นะครับว่าหลักๆเนี่ยมันต้องฮิวเพื่อนเป็นหลักเลย เพราะว่ามันมีผลต่อทีมมาก ฮิวอีกครั้งโอเคสวย พยายามเลี้ยง stack 5นะครับเราเรียนเซอร์มี blue เนี่ย มันจะเลี้ยง stack 5ได้เรื่อยๆ แต่ถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรฮะ แต่ถ้าเลี้ยง stack 5เนี่ยเวลาเพื่อนโดนบวกเนี่ยมันจะช่วยเพื่อนได้เยอะ เรากด ulti ทีหนึ่งคือเพื่อนเลือดเต็มเหมือนเดิมเลย นี่จบที่ Dark Slayer โอเคได้เลยเพื่อน นี่ฮะจะเห็นว่าอ่ะ skill 2เรา heal เพื่อน skill 1เราตี ฮิวไปเรื่อยๆ ฮิวไปเรื่อยๆ ตอนนี้ถือว่าป่าโหดมากเลยนะครับเนี่ย Legendary รัวๆเลย โอเคเดี๋ยวปล่อยมังกรล่างนี่แหละ โอเค ให้ฝ่ายบุกเข้ามา ดักไว้แล้ววางดักไว้แล้ว ไม่ตายโอเคเคลิกเตอร์ก่อน โอเคถอยไปละ โอเคตัวเปิดเรามาละตัวเปิดเรามาละ อุ๊ย จับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ลิกเตอร์พยายามเข้า carry เราก็พยายามรับหน้าไปก่อนแล้วก็ฮิวเรื่อยๆทำสวยอยู่วิบยิง ulti อยู่ วิบกอดตายไหมสวย อุ้ย carry อุ้ยขอบใจ ฮิวไม่ทันแล้วเมื่อกี้ ซับทำดีนะเมื่อกี้ ทำได้สวยเลย เทรนก็มา ซีซีจัดจ้าน โดนลวงแล้วโดนลวงแล้ว พยายามยิง skill ทุก skill ไปเลยฮะ ulti ถ้าเกิดไม่ครบ5ก็ใช้ไปก่อนฮะเพราะว่า เอาให้เพื่อนมีเลือดก็พอเพราะเราตีป้อมไม่แรงอยู่แล้วสวยถือว่าตอนนี้เห็นไหมเราจะฮิวมี1มี2 2 2เห็นไหม พยายามฮิวเพื่อนเป็นหลักจะดีกว่า แต่ก็ได้รับชัยชนะ ผมว่าป่าน่าจะ MVP แน่นอนเลยตานี้มั่นใจ โดยที่2โอ้ใช้ได้อยู่ ใช่จริงๆด้วย คนเล่นป่านี่เก่งนะครับเนี่ย เก่งเก่งเวอร์ไปเลยอะ อาจจะช่ำชองระดับหนึ่งเลย เอาละครับ ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับวันนี้ด้วยนะครับผม ฝากช่อง Pain AGrame ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าผมจะมีเทคนิคใหม่ๆ มานำเสนออีกนะครับ ขอบคุณนะครับผม บ๊ายบายจ้า เจอกันคลิปหน้าครับ